ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva tarot แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบ โชคดีกำลังมา โชคดีอะไรกันนะที่กำลังมาหาคุณ คุณอาจจะได้รับการบอกเล่าอะไรบางอย่างนะคะ ในการกลับไปดูแลคนที่คุณรัก กลับไปอยู่บ้าน กลับไปอยู่กับเพื่อน หรือแม้กระทั่งอะไรที่เคยขัดแย้งกับใครบางคนนะคะ แน่นอนว่าเขาอาจจะมาขอโทษขออภัยขอกลับมาพูดคุยกันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวต่างๆที่มันเป็นพิษนะคะ ความสัมพันธ์แย่ๆเออคนที่เหมือนเป็นกรรมนะคะ ที่จองเวรจองกรรมกันมาเนี่ยกำลังจะได้รับการปลดล็อกนะคะ ได้รับการให้อภัย กลับมาเป็นกัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็ กลับคืนสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกัน และตัวคุณเองจะเริ่มเข้าใจเส้นทางทางจิตวิญญาณ มีความเมตตา มีความกรุณา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และให้อภัยเพื่อนมนุษย์ได้ง่ายขึ้น และนี่คือโชคดีที่กำลังจะมาหาคุณนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ